สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี FC เซลคิมหันผู้บ่าวจอห์นเดียทุกท่านด้วยนะครับ นี่ วันนี้มา สุโขทัยนะครับ ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ให้คุณพี่มงคลนะครับ ซึ่งซื้อรถ 3036E เงินสดกับคิมหันไปเมื่อประมาณวันที่ 14 กุมภานะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือวันที่ 14 กุมภา ปีนี้แหละนะครับ ก็วันนี้ก็ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พี่เขานะครับ ก็รอบ100 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ นี่ โอ้ยยังใหม่ๆอยู่เลย <laughs> ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ยังใหม่ๆอยู่เลย
ข้าวไหมยังเนี่ย
อ๋อกินมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ส่งเมื่อวันที่ 14 กุมภา นะครับ เดี๋ยวดูดิ ชั่วโมงเท่าไหร่แล้ว 80.9 ชั่วโมงนะครับ โอ้โหยังเอี่ยมๆอยู่เลย รถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ดูแลดีมากครับ ดูแลดีมาก ใส่มาเกือบ100 ชั่วโมงมีง่องแง่แน่บ่ครับพี่
บ่มีครับบ่มีครับ
บ่มีง่องแง่โอเคเครื่องเสียงว่าท่านได้ติดซ้ำย่างเลยพัดลมกับว่าท่านติดซ้ำ
ครับ ยังครับยัง บ่ทันมีเวลาครับ
ท่านมีเวลาเลย
อยู่บ้านนะครับ
ครับผม
บ้านก็ แปลงใหม่หมดก็เลยช้านิดนึงก็เลย
ปานมันสิมาเบิ่งรถเฮ็ดงานว่าซั่นปานมันสิมาเบิ่งรถเฮ็ดงาน
โอเคครับโอเค อืม
อ่ะเดี๋ยว
เพิ่งจะ วานเรียบร้อยครับเพิ่งจะวานเรียบร้อย
อ๋อวานเรียบร้อย
ฉีดยาคุมมื้อนี้ก็ ผมก็เข้ามาฮอดว่างั้นน่ะ
น้องก็ของมาฮอดวังหันนี่นะครับ
อะไร นอน
โอเคครับผมเดี๋ยวผมสิพาเปลี่ยนทายเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิให้พี่เปลี่ยนแหละ ผมสิสอน
ครับ
การเปลี่ยนนะครับกะจังสิ ว่ามันบ่ยากดอกกะจังสิตกเทื่อหน้ากะจังสร้างอะไรอย่าผมมาว่าเปลี่ยนเองไม่เฮ็ดเองจังซี่นะครับอ่ะโอเค
ครับครับ
นะครับน้ำมันเครื่องก็เติมอยู่ประมาณ4 ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องเติมประมาณ4 ลิตรอันนี้ก็ได้ถังนี้มา5 ลิตรนะครับ มันจะมีล็อตก่อนๆ4 ลิตรกว่านะครับ4 ลิตร4 ลิตรครึ่งนะครับบางทีนะครับมันจะมีหลายล็อตนะครับน้ำมันเครื่องของจอห์นเดียนะครับ อันนี้ล็อตล่าสุดนะครับถังรุ่นล่าสุดจะเป็น5 ลิตรนะครับ แล้วก็ นี่เดี๋ยวมาให้ดู อันนี้เป็น กรองเครื่องครับผมกรองเครื่อง มันเหมือนจะดูลูกเล็กกว่าที่มาจาก ไอ้กับรถนะครับแต่มันคือตัวเดียวกันนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือกรองเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือ กรองไฮดรอลิกนะครับกรองไฮดรอลิก ทำไมมันแกะยากเลยวะ
ก็ต้องกินก่อนเจ้าแล้ว กินเสร็จจ้ะ เข้าใจ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นกรองไฮดรอลิกนะครับ
ไปกินเองแล้วเอาใจเอง
ทั้งหมดนะครับ สองอย่างเนี่ยนะครับสามอย่างเนี่ยนะครับ 2,290 บาทนะครับ 2,290 บาท อันนี้ยังไม่รวมราคาส่งนะครับ ราคาส่งก็ประมาณ100นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่รอบ100 ชั่วโมงเนี่ยผมมาบริการให้ฟรีนะครับ รอบ100 ชั่วโมงมาบริการให้ฟรีฟรีค่าแรงค่าเดินทางนะครับ แต่ปกติจะเป็นหน้าที่ช่างนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้จัดการนะครับ <laughs> คิมหันมาเองนะครับอันนี้คิมหันอยากมาสาธิตการเปลี่ยนถ่ายนะครับ แล้วก็มาพบปะลูกค้าไปในตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องชุดกรองของเหลวพร้อมกันครับ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก้นแคร้งนะครับ ก็จะเป็นเบอร์17นะครับ เป็นลูกบล็อกก็ได้ เป็นแหวนก็ได้นะครับประแจแหวนนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ประแจปากตายนะครับ ใช้ประแจแหวนนะครับ หรือไม่ก็ลูกบล็อกอย่างนี้นะครับ เบอร์17นะครับ ถ้าเรายืน อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องไปขันฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เพราะไม่ได้ขันฝั่งขวามือเหมือนรุ่นพี่ใหญ่ 45-50 แรงนะครับ 45-50 แรงจะขันฝั่งนี้ ส่วน36จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งซ้ายมืออ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ได้อยู่
อ่าอ่าอ่า
ต้องหาแนวมาล่องนะครับผม
ได้ครับ
หาแนวมาล่อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถเขาขันเองนะครับ <laughs> เราเป็นแค่ผู้อธิบายนะครับ ไม่ทำเองนะครับ เคยไปเรื่องที่บ้านลูกค้าหลายเที่ยวนึงครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะ ให้พี่ มงคล เปลี่ยน นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะครับเนี่ย
อ่า
ใช้บล็อกเบอร์17นะครับขันเข้าไปเลยนะครับ ขันเข้าไปเลย ขันมาทั้งทีครับผม ทิ้งล่ะ
ถึงนะครับ
ทิ้งแล้ว ห้องเลยที่นี่
เอาเรื่องเล่นมาบ่เนี่ย
<laughs> เราก็เติมอยู่ประมาณ4 ลิตรนะครับ4 ลิตร ก็ต้องไปดูการวัดมันด้วยนะครับ ว่ามันพอดีหรือเปล่า นะครับ น้ำมันเครื่องมาแต่ละรอบมาไม่เหมือนกัน นะครับก็เรียบร้อยครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ก็ปล่อยน้ำมันทิ้งก่อนนะครับ ปล่อยน้ำมันทิ้งพี่มงคลปล่อยอยู่ด้านนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน นะครับ ด้านนี้เปิดฝาข้างออกแล้วนะครับ เปิดฝาข้างออกแล้วนะครับ ฝาข้างอยู่ตรงอย่างนี้ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ฝาข้างจะอยู่ลักษณะ อย่างนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็คือ เรากดตรงนี้ไปใช้ประแจแบนบิดนะครับใช้ประแจแบนบิดนะครับมันก็จะคลายสลักมันออกมาได้นะครับ แล้วก็ ทางนู้นปล่อยนะครับทางนี้ก็ปล่อยให้อากาศเข้าครับทีนี้ มันจะเหนียวๆหน่อยนะครับเดี๋ยวสักครู่
อันนี้มั่งพวกนี้ เดี๋ยวการบ้านภาษาอังกฤษอะประมายอมข่าว
อ่ะเยอะคือกันเนาะ พอได้อยู่นะ
หมด
โอ้เกือบ5 ลิตรซะละมั้ง
อยู่ไหนอะ
ก็ประมาณนี้ครับอากาศออกยาก ปล่อยให้อากาศเข้าแล้วครับทีนี้
อืม
ไปแล้วนะครับพี่เนาะ
ตามมาแล้ว
นี่หลังจากเปิดก้นแข้งเสร็จแล้วก็ปิดก้นแข้งนะครับปิดก้นแข้งก็ใช้เบอร์17เหมือนเดิมนะครับอัดเข้าไปนะครับมาดูนะครับ เดี๋ยวให้พี่มงคลเขา อัด
ปิดเลยนะครับ
ปิดได้เลยครับผมปิดได้เลยครับ เราคันแค่ตึงมือพ่อนะครับ คันแค่ตึงมือพ่อ มันเป็นแหวนทองแดงอยู่แล้วนะครับ แหวนทองแดงอยู่แล้ว จริงๆกับโดนหรอกนะพี่เนาะเปลี่ยนก็ได้ข้าวเดียว สร้างอะไรนะผมมาหอดบ้านก็เฮ็ดเองโลด อ่ะลูกบอกอัดให้พอตึงมือครับ เอาละซ้ำนั่นพอ ต้องแน่นครับเรียบร้อยครับ เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ แน่นมากเดี๋ยวออกยากนะครับ นะครับแล้วก็ เราจะเติมมาแล้วทีนี้นะครับเติมน้ำมันเครื่องลงไป นะครับ
เอาบ่เปลี่ยนกล่องก่อนสิครับ
เบิ้ง นะครับเราต้องเปลี่ยนกองก่อนนะครับลืมนะครับลืม ต้องเปลี่ยนกองก่อนนะครับ พี่มีตัวจับบ่ขอยืมตัวจับของพี่มีบ่
อืม นี่ฮะนี่
มีเอามาเด้อ เอามาดูสิคือของผมบ่ถ้าบริษัทเอาของผมจับก็ได้ ของคิมหันนะครับเมื่อวานไป ขาดมานะครับเชื่อมมาไว้ละ เชื่อมมาไว้ละอันนี้เป็นงาน DIY นะครับงาน DIY เป็นโซลารินนะครับเป็นโซลารินที่อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์4จังหวะนะครับ เดี๋ยวดูดิ ที่มงคลแก มีเครื่องมือการที่แกบอกที่บอก คือถ้ามันจะมีตัวที่เป็นสายพานนะครับ เป็น ลักษณะ กดเอานะครับ เดี๋ยวลองเอาของเรา
น้องไปไหน
เอาให้ก่อน
ไม่รู้ ไปบอกมัน เออมากินข้าว อีกแล้ว เองมาตั้งนานเลย
อ๋อครับ
อ๋อครับ
เป็นโซ่กัน
ระบบโซ่คือกันวะ
ครับ โซ่ก็มีสายกับพานก็มีครับ
สายพานดีกว่าครับผม
แต่พานผมว่ามันขับแคบนิดนึง
เนียนเท่านั้น ออกอยู่
เดี๋ยวนะ อ๋อโซ่กัน
โซ่ครับผม โอเค โอ้ยลืมห้องไว้ เอายังเสร็จเอาเด้อ
ครับไป
ขนาดแค่100 ชั่วโมงนะครับรถมัน ทำงาน
เท่าไหร่ก็80
80
กว่า
80 กว่าถ้าเป็น100เต็มครับ เอาของใหม่มันมาเลยครับทีนี้
ของลูกหน่อย
นะครับขันใส่เลยครับขันเอาแค่ถึงมือพ่อ บางคนตกใจนะเฮ้ยกล่องขึ้นน้อยๆเนี่ยมันถึงรุ่นบ่นี่วะนี่แหละครับตรงรุ่นมาแล้ว นะครับ
จะดูทั้งหมดเองกันมั้งครับเนี่ย
อะไรครับ
เนี่ย
เอาแค่ตึงๆมือพ่อ ซ้ำนั่นพ่อแหละครับผม ประมาณนี้แหละพอแล้ว แค่นี้ครับ เนี่ยครับก็ออกเนี่ยครับซ้ำนี่ก็อยู่แหละครับเพราะมันเป็นซีลในตัวครับผม เป็นซีลเป็นลูกยาง มาใน
ก็มี เดี๋ยวไปเช็คนี่นะ
เรียบร้อยนะครับแล้วก็เติมได้เลยครับทีนี้ เอาเซ็กกวยเจ้าอยู่ใส่กัน 4 ลิตร
นั่นเนาะ
มันก็ได้
3 ลิตรว่ะ
1 ลิตรครับผม <laughs> ก็ได้ลิตรครึ่ง
หลายผมว่าเบิดเกือบเบิดแกลลอนน่ะ
เดี๋ยวเบิดครับแกลลอนนี่มันหาลิตรนะ
ต้องเช็คเหมือนกันกัน
อีกนิดนึงครับ
อืม
อันนี้ก็เกือบ4 ลิตร เดี๋ยวเช็คเลย เกือบถึงขีด4 ลิตรกว่าครับผม
พอแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ครับผม อีกนิดนึง
<laughs>
ก็เหลือให้พื้นที่น้ำมันมันเลียนในทั้งหมด
อืม
เอาละทำนั่นแหละอันนี้จงไว้ถ้าเติมอีกนะครับ พอเรียบร้อย เช็คจากการวัดได้เลย เพราะน้ำมันเขาจะมาให้มาหลาย
อืม
กว่ารถอยู่แล้วนะครับเขาจะบ่ได้ให้มาพอดีเป๊ะนะครับให้มาหลายกว่าเพื่อว่าจังหวะใส่งานไปแล้วน้ำมันมันขาดจริงๆมันเกิดจังสีเหลือน้ำมันไว้ถ้าเติมนะครับ เขาก็เลยมาตวงเอาโอเคพอดีนะครับพอขีดไว้พอดี
อืมอืม
ไปอยู่ประมาณ เดี๋ยวว่างตรงนี้ ก็4 ลิตรอะครับผม
นั่นก็บ่หลาย
เดี๋ยวพอหลายมัน ประมาณ4 ลิตร ที่เหลืออีกลิตรนึงเก็บไว้ถ้าเติมอีกครับ อันนี้ก็เอาแค่ถึงมือพอ เอาละซ้ำนี่พ่ออย่าเนียนครับเนียนครับพอดีครับผมเนียนครับเนี่ยอันนี้สายอะไรนะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้สายอะไรเดี๋ยวผมจะตามไปดูนะครับลงมาข้างล่างนี่ สายระบายแรงดันนะครับนี่ ถ้า ใส่ตัวระบายแรงดันนะครับใครจะว่าดีไม่ดียังไงไม่รู้นะครับแต่สังเกตนะครับสังเกตตรงนี้นะครับสังเกตรอบๆขอบตรงนี้นะครับบ่าซีลนะครับ บ่าเพลาตั้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบซึมนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้นานๆเลยนะครับ ไม่มีคราบซึมเลยหรอครับพี่
ครับครับ ดีเยอะครับ
เรียบร้อย โอ้ยแต่ครับงานหยาบอยู่มองนะครับผม
แน่
โอ้โหมันตกสอดไปอย่างลึกเลย
ตัวนี้มีน้ำมันเหรอครับเปลี่ยนถ่ายบ่น้ำมันตัวนี้
เปลี่ยนตะกอนเลยครับเปลี่ยนตะกอน
เปลี่ยนแต่กรองอย่างเดียว
แม่นครับ
อ๋อน้ำมันบ่ขึ้นมา
น้ำมันบ่ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนตะกอนออกซื่อๆอีก
อืม
เวลาพันชั่วโมงเวลาจังสิได้เปลี่ยนครับผม พันชั่วโมงจังสิได้เปลี่ยนน้ำมัน
อืมเปลี่ยนแต่กรองอย่างเดียว
แม่นครับ
อ่ะ
ง่ายบ่ บ่ได้สิ้นเปลืองบ่ได้เลยครับ
ดูแลง่าย เข้าได้บ่ล่ะ
ปัญหาละ เข้าบ่ได้ เอาได้อยู่ ของก็แก๊กหน่อย
อืม
เนี่ยคือเสื้อแรกนะครับผม
อ๋อหมุนหมุนหมุนบ่ได้หมุนขึ้นเด้
หมุนขึ้นโอ้ยขอลืมข้าวหามนี่ ลืมข้าวลืมข้าวลืมข้าว
โอ้เป็นพันชั่วโมงเลยสิที่นี่
ครับ อือหือ คือว่ามันนะ
โอ้โห
ขยับบ่
บอกขยับเลยครับ
เดี๋ยวมันจะขยับได้ครับผม
ลองมือ อื้อหือขาด
โอ้ ยังมีจำกัดอยู่ปานการในขีด
แห้ง แห้งดีค่ะแก
นะครับ หลังจากที่ทุลักทุเลถอดกรองนะครับกรองแน่นมากครับไม่ใช่แน่นธรรมดานะครับ แน่นซะจริงๆนะครับแน่นซะเหลือเกินนะครับกรองไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ ก็ลำบากแค่ลูกนี้แหละครับลูกต่อไปก็คือเราจะไม่ได้ขันแน่นมากนะครับเราเอาแค่ตึงมือ นะครับตามที่คิมหันบอกนะครับทุกครั้งเลยนะครับ ใส่ กรองไฮดรอลิกกรอง น้ำมันเครื่องนะครับก็ไม่ต้องแน่นมากครับเอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ สวมเลยครับที่นี่ มันยังอยู่หันอยู่มีอยู่ตัวนึง <laughs> มันขบวนมันเป็นบ้าป่ะพี่ โอลิงของมันนะครับ เก็บไว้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 จะใส่ประโยชน์นะครับตัวชุดกรองมันจะมีโอลิงมาด้วยนะครับมันจะมีลูกยางมาด้วยนะครับ
เอามา
เอาสวม กำลังสวมเข้าไปครับ
แรงขนาดไหน
เอาผ่าจับแล้วก็หมุนในจักหน่อยครับผม ผ่าจับแล้วก็หมุนตึงๆสุดแห้งเข้าในจักหน่อยแหละครับ เอาละเอาแจ๋วแจ๋วแจ๋วจะไหนคนนี้มันจะออกเนี่ย จำหนึ่งอายุครับผม อ่ะ
เอาโอเคครับ
มันบริมีแห้งดันอย่างหลายแค่น้ำมันให้รถเรียนไก่ซื่อๆ
อืม
ครับผมเรียนไก่เพื่อเอามาก่อนนะครับ เรียบร้อย จบนะครับ
โอเค
ครับก็สตาร์ทเครื่อง run-in ทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้วค่อยมาลองขยับชุดใบมีดผานหลังนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถไถจอห์นเดียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ รถใหม่รถเก่านะครับ โทรเข้าปรึกษาเซลล์คิมหันได้เลยนะครับ เบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับ ไม่ไหวละเหนื่อยครับผม โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ